วันนี้อากาศดีแถมบ้านโบก็สวยชะมัดเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิฉันอยากได้สักห้องหนึ่งจังเลยนะโบนะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยากได้บ้านเหมือนกันงั้นเหรอ
มันก็แหงอยู่แล้วแหละ
แต่ว่านายก็มีบ้านแล้วนี่นา
<laughs>
เดี๋ยวก่อนโบเขาว่าอะไรอ่ะ
บูบูบู
ว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
เขาบอกว่าวันนี้วันเกิดเขาพอดีเขาอยากจะจัดเลี้ยงเพื่อนๆเขาหน่อยอ่ะ
ฮะวันนี้วันเกิดโบงั้นเหรอ
เออจริงด้วยพี่ฝนวันเกิดโบอ่ะ
อ๋องั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปลองดูสถานที่จัดงานวันเกิดให้โบดีไหมอ่ะ
ตรงนี้พี่เอกก็ถางหญ้าออกไปหมดแล้วอะนะ
จะว่าไปเรายังไม่เคยจัดงานวันเกิดให้กับใครเลยนี่นา
ถ้าเป็นจัดงานปาร์ตี้วันเกิดพี่เอกคิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะสุดนะพี่ฝน
ก็น่าใช้ได้นะเนี่ยมีน้ำพุแล้วก็พื้นหญ้าแถมมีท้องฟ้าสดใสด้วย
เราจะจัดแบบไหนกันดีล่ะเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันลองดูเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอะนะ
ฉันอยากได้สวนสนุก
นายอยากได้สวนสนุกเหรอ
แต่ว่าปุ๊กปิ๊กไม่ได้เป็นเจ้าของวันเกิดสักหน่อย
เอาแล้วโบว่าไงอะโบอยากได้อะไรบอกมันหน่อยเร็วเข้า
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงมั่งอะ
โบบอกว่าจัดแบบไหนก็ชอบทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่แล้วล่ะเพราะโบนะเขาน่ารักเขาทำอะไรให้เราก็ได้ไม่ใช่หมายถึงเราทำอะไรให้เขาก็ได้อะ
เอ้าแล้วฉันไม่น่ารักตรงไหน
นายก็น่ารักเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะจัดงานปาร์ตี้วันเกิดให้โบ ว่าแต่ปุ๊กปิ๊กนายเกิดวันไหนเนาะ
ฉันเกิดวันไหนก็ได้เดี๋ยวฉันอยากเกิดฉันจะเกิดเอง
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
วันนี้ยกให้โบ้ไปวันหนึ่งแล้วกัน
นี่ไงฉันเอาไฟมาประดับแล้วก็มีลูกโป่งแล้วก็โต๊ะนี่โต๊ะเป็นรูปกระดูกด้วยนะขอบอก
พี่ฝนเราต้องมีอาหารของพวกเพื่อนๆโบ้เยอะๆหน่อย
ใช่มีอาหารของโบ้แล้วอย่าลืมอาหารของปุ๊กปิ๊กนะไม่งั้นเดี๋ยวงอนแย่เลยอ่ะ
ฉันไม่งอนหรอกนะฉันก็กินได้หมดทุกอย่างแหละ
แหมปุ๊กปิ๊กมิน่าละอาหารของโบ้ถึงได้หมดเร็วอ่ะนายแอบไปกินโบ้มาใช่ไหมเนี่ย
ฉันจะไปกินโบ้ทำไมฉันกินอาหารโบ้ต่างหาก
นั่นแหละเดี๋ยวก่อนนี่มีต้นไม้ อันนี้มันต้นไม้ของแมวเหมียวไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วฉันจะได้มีที่เล่นด้วย
อันนี้เป็นที่กระโดดของโบ้
อ๋อน่าสนใจดีนี่อะไรเนี่ย
นี่ไม้กระดก
ไม้กระดกเนี่ยนะ
ไม้กระดกเอาไว้เล่นเล่นด้วยกันไง
โอ้โหที่เต็มเลยแป๊บเดียว
โหสวยชะมัดเลยพอจัดงานปาร์ตี้วันเกิดในสวนปุ๊บดูแบบดูดีนะ เดี๋ยวเราลองนั่งหน่อยดีกว่า
ฉันน่ะอยากไปขึ้นต้นไม้นั่นน่ะ
ขึ้นต้นไม้ไหนอ่ะ
ต้นไม้ข้างๆนั่นไง
อ๋อเออใช่งั้นนายก็กระโดดลงไปเลยก็ได้นี่นา
แต่ว่าเพื่อนโบยังไม่รู้นะว่าเราจัดงานวันเนี้ย
ฮะนายว่าอะไรนะ
ใครจะไปรู้ได้ยังไงอยู่ดีเราก็จัดขึ้นมาต้องไปเชิญเข้ามาก่อนดิ
เออใช่ว่าแล้วเชียวว่านั่งตั้งนานไม่มีใครมาปาร์ตี้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าสงสัยเราจะต้องไปตามหาเพื่อนโบแล้วล่ะมั้ง
เราจะไปตามหากันเหรอพี่ฝนแต่ว่าเพื่อนโบอยู่ตรงไหนกันเราก็ไม่รู้อะนะ
เราก็ต้องออกหมุนโลกไปก่อนไง
เดี๋ยวฉันพาไปหาเองก็ได้โบไปหมุนโลกกัน
อ๋อ นายรู้เหรอปุ๊กปิ๊กว่าเพื่อนโบอยู่ตรงไหนอ่ะ
โบไปที่ไหนโบก็มีแต่เพื่อนน่ะ
<laughs> จริงเหรอ
จริง
อ๋อแสดงว่าโบเนี่ยนะเป็นมิตรเข้ากับเพื่อนๆได้ทุกคนเลยใช่เปล่าอ่ะ
นี่เลยไปตรงนี้ก่อนร้านขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยครั้งที่แล้วโบมาโบชอบ
โอ้ นี่ไงเพื่อนโบเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นั่นไม่ใช่แค่เพื่อนโบนั่นก็เพื่อนฉันด้วย
เหงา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 
จะมาเชิญเราไปเที่ยวเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวจะมาเชิญทุกคนไปงานปาร์ตี้วันเกิดของคุณโบเขาอะนะคะ
โอ้ดีจังเลยนะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเบื่ออยู่พอดีเลยอยู่แต่ในที่แคบๆเนี่ย
เอางั้นก็เชิญทุกคนในร้านนี้เลยก็แล้วกันเนี่ยคุณนกไปด้วยดีกว่านะ
เออเชิญไปให้หมดเลยนะครับผมจะได้พัก1 วัน
จิ๊บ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 เหงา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  มีที่ไหนอีกหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> มีตรงนี้ไงพี่ฝน
อ๋อนี่ไง <laughs> โอ้นั่งขนฟูอยู่ตรงนี้น่ารักชะมัดเลยอ่ะ
อ้าวนี่เบนนี่นะ
เบนไหนอ่ะ
นี่ไงตัวเนี้ยเบน
เบนเพื่อนโบเหรอ
เบนเพื่อนโบ
อ๋องั้นชวนเบนไปด้วยก็แล้วกันนะ
อ๋อท่าทางเขาจะชอบนะเนี่ย
บัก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 บู
เสียงไม่เข้ากับตัวเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
ตัวเบลเลอร์เสียงเล็กนิดเดียว
เอ้าเขาตัวเล็กนะความจริงแล้วอ่ะเขามีแต่ขน
ตัวเล็ก
<laughs> เขาตัวเล็กไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีคุณกระต่ายด้วยอ่ะ
โอ้น่าสงสารนะเนี่ยถึงเราไม่รู้จักเขาก็ชวนเขาไปก็ได้
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
ฮะกระต่ายร้องงี้เหรอ
<laughs> ร้องอย่างนี้แหละเอาเร็วเข้าเดี๋ยวเราเชิญคุณกระต่ายแล้วก็เพื่อนโบ้ไปด้วยนะ ยังมีใครตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปเชิญอีกหรือเปล่าอ่ะ
พี่ฝนเลื่อนเลื่อนดูดิ
เฮ้ยนี่คัดเกานี่นะ
คัดเกาอะไรอ่ะ
<laughs> นี่ไงคัดเกาลาพันเซลอ่ะ
อ๋อคัดเกาลาพันเซล
อ๋อใช่แล้วหรือว่านี่จะเป็นจอร์จกันแน่เนี่ย
จอร์ดอ่ะ <laughs>
<laughs> นี่นายเป็นจอร์จหรือเปล่าอ่ะ
ไม่น่าจะใช่จอร์ดนะเนี่ย
เอาไม่ใช่จอร์จเหรออ๋อสงสัยเป็นอันนี้แน่เลยคัดเกาอะถูกแล้ว
พี่ฝนมีอีกไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเราจะต้องเลื่อนเลื่อนดูเอ๊ะทำไมเพื่อนโบมาอยู่ในนี้กันน่ะ
อ้าวเพื่อนโบมาอยู่ในไปรษณีย์เนี่ยนะ
บุ๊ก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 
อันนี้ฉันก็ไม่รู้จักกันนะแต่ว่าชวนไปก็ได้น่าสงสารเขาอยู่ตัวเดียวเนี่ย
เขาน่ารักดีหูเขายาวมากเลยอันนี้สายพันธุ์ไหนพี่ฝนก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไทเกอร์
ไทเกอร์อะไรเจ้าแมวเป้าไม่เอาอย่าเข้ามายุ่งกับฉัน
อะไรนะ
แมวเป้า
แมวเป้าเหรอ
แมวเป้า
<laughs> แล้วนี่โอ้โหเพื่อนเยอะแยะชะมัดเลยโบทำไมนายมีเพื่อนเยอะจังเลยอะ
นี่เป็นเพื่อนกระทั่งกับกวางมูดเลยเนี่ย
งั้นเอาเป็นว่าเราเชิญทุกคนเลยก็แล้วกันนะ
เอาลงกล่องหมดไหมอ่ะ
ไม่หมดนะสิทำไงดีอะ
ฮะเ
เดี๋ยว <laughs> มีคุณวรัตน์ด้วย
ดี๋ยวก่อนนะตัวนี้ก็ใช่เหรอโบ้บู
โอ้เยอะแยะเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วอ่ะ <laughs> โอ้เยอะจัดเลยเดี๋ยวไปต่อมีที่อื่นอีกไหมอ่ะ
ไม่รู้ฉันว่ารถบรรทุกมาขนเธออย่างเงี้ย
รถบรรทุกจะขนพอแล้วเพื่อนโบเยอะชะมัดเลยเราจะต้องหมุนโลกไปตรงไหนอีกอ่ะ
ตรงเนี้ยเพียบเลย
ตรงไหนนี่คือโกดังแมวเหมียวไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วเมื่อก่อนฉันก็อยู่แถวเนี้ย
ฮะนายอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ฉันอยู่แถวเนี้ยก่อนจะไปอยู่ร้านขายสัตว์เลี้ยง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มีคุณปาด้วย
อ้าวโอ้ฟิต
นั่นคุณปานีโม่หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอก
<laughs> ตกใจนี่คุณปาอะไรเนี่ย
เวลาเขาจะไปไหนมาไหนอะเขาประดิษฐ์ชุดออกมาแล้วเขาก็เดินไป
อ๋อนี่คุณปานักวิทยาศาสตร์เหรอเนี่ย
ใช่ปกติเขาก็อยู่แต่ในโหลแหละแต่พอดีเขาเก่งมากไง
นี่นายจะไปกินเขาใช่ไหมเขาก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในขวดโหลเดินได้แบบเนี้ย
ตัวขนาดนี้ฉันกินไม่ลงหรอกตัวใหญ่มาก
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังมีตรงอื่นอีกอ่ะ
ฮะนี่กระต่ายพันธุ์อะไรเนี่ย
โอ้กระต่ายหูยาวแถมสีฟ้าด้วย
โอ้โห เพียบเลย
น่ารักตะมุตะมิ
เฮ้ยฉันไม่เห็นพวกนายตั้งนานแล้วนะเนี่ย
บึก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 บู
ฮะพี่ฝน
ฮะอันนี้คุณ
อันนี้ นกมีหูหนูมีปีก
ค้างคาว
ค้างคาวเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็อันนี้คุณแมวเหมียว
เดี๋ยวทำไม
<laughs>
<laughs> ล้นสวน
งานปาร์ตี้ในสวนวันนี้จะต้องสนุกมากแน่นอนเพราะเพื่อนโบเต็มไปหมดเลยอะ
ดูเหมือนทุกคนก็จะชอบมากเลยนะเนี่ย
ชอบมากเลยแถมขึ้นไปเล่นต้นไม้แมวเหมียวแล้วก็เล่นไม้กระดกโอ้โหนี่เดี๋ยวอันนี้ตัวใหม่เหรอ
ฮะอันนั้นใครอ่ะ
<laughs> มีคุณผีด้วย
ฮะนั่นก็มาเหรอนั่นน่ะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยยังไงซะวันนี้งานปาร์ตี้วันเกิดของโบเพื่อนเยอะอาหารอร่อยก็ขอให้โบมีความสุขสนุกทุกวันก็แล้วกันนะจ๊ะ
บูบู ฉันก็อยากมีงานปาร์ตี้วันเกิดกับเขาบ้างพรุ่งนี้เกิดเลยดีไหมเนี่ย <laughs>